มีเขาบอกว่าให้เวลาถึงพรุ่งนี้
อืม
ซึ่งแต่มันยังไม่ถึงอะครับ ใช่ มันมันยังไม่ถึงแล้วก็ไม่ไม่ถึงชั่วโมงเขาก็โพสต์ story เลย
การแล้วนะตอนนั้นเราคิดไหมคะว่าสิ่งที่เขาบอกว่าจะแฉอะจะแฉเรื่องอะไร
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เออ
ผมก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะแฉเรื่องอะไร เพราะว่าเรื่องก่อนหน้านี้มันก็นานแล้วครับสามสามสี่ปีแล้ว
มันเคลียร์กันไปแล้ว
แล้วคิดว่าการตัดเพื่อนของเขาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็คือเราก็ไม่ได้เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยแต่คือผมยังมองเขาเป็นเพื่อนอยู่นะ
อืม
ถึงเขาจะตัดไปก็ไม่ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าผมก็ไม่ไปก้าวล่วงไม่ไป ไม่ไม่ไปยุ่งกับเขาอีกเลย ผ่านมาสามสี่ปีครับไม่
แล้วเรา
ก็ก็ตกใจครับ ใช่ครับ ผมคิดว่ามันเป็นการเข้าใจผิดมากกว่า ใช่ครับ คือเอ่อเรื่องที่เข้าใจผิดเนี่ยมันน่าจะเกิดมาตั้งแต่วันที่สิบห้าครับ ที่ผมไปไปเที่ยวสงกรานต์กับเพื่อนสามคน ซึ่งเอ่อเป็นงานสงกรานต์ festival ครับ ซึ่งผมก็ไปกันสามคนผู้ชายหมดเลย
ค่ะ
ซึ่งผมก็อยู่ที่โต๊ะกันเฉยๆเนี่ยแหละฮะ
อือฮึ
แล้วก็มีผู้หญิงคนนึงเขามาขอร่วมโต๊ะด้วย
ค่ะ
ซึ่งทางเพื่อนผมเนี่ยก็ได้อนุญาตนะครับเพราะว่าเขารู้จักกันมาก่อนครับ แล้วก็รู้ว่าผู้หญิงคนเนี้ยเป็นแฟนคนล่าสุดของเอ่อของของของคนที่โพสต์ครับ
ของอีกคนหนึ่ง ค่ะ
ใช่ ซึ่งพอผมได้ยินเนี้ยผมก็ <laughs> ก็ก็กลัวนิดนึง
อะฮะ
ผมก็แบบค่อนข้างระวังตัวมาก เพราะว่าผมเคยมีประเด็นกับคนที่โพสต์มาก่อน
ค่ะ
ครับ ก็วันนั้นก็ไม่มีอะไรครับ แล้วน้องเขาก็อยู่ที่โต๊ะแบบไม่นานครับแป๊บเดียวแล้วเขาก็ขอตัวกลับไป ซึ่งผมสามคนเนี่ยก็อยู่จนจนงานเลิก พองานเลิกเสร็จก็ผมก็แยกย้ายกันกลับบ้านปกติก็ไม่มีอะไรครับ จนอีกวันหนึ่งก็เป็นวันที่สิบหกก็คนที่โพสต์นะครับเขาก็ทักไลน์ส่วนตัวมาหาผม แล้วก็ยื่นข้อเสนอให้เอ่อยื่นข้อเสนอให้ผมสองอย่างก็คือหนึ่งให้ไปกราบเท้าขอโทษครับเอ่อที่สองอันที่สองก็คือก็คือจะแฉผม
อะฮะ
ซึ่งผมก็พยายามอธิบายทุกอย่างแล้ว แต่ว่าเขาก็ไม่ฟังครับ
ค่ะ
แล้วเอ่อผมก็ได้ให้เพื่อนสนิทของผม ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเขาด้วยที่อยู่ในเหตุการณ์วันสงกรานต์นะครับ ช่วยยืนยันอีกทีว่าไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่ก็อืมไม่เป็นผลครับ ก็เหมือนเดิม แล้วหลังจากนั้นไม่นานครับ เขาก็โพสต์ลง story
ค่ะ
แล้วพอพอผมเห็น story เสร็จก็ ผมก็โทรโทรตรงไปหาเขาเลย
ค่ะ
อ่า พอโทรไปปุ๊บผมก็พยายามจะอธิบายครับแต่สิ่งที่ผมได้รับกลับมาก็คือคำขู่จากเพื่อนของเขา
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็ให้ไปให้ไปกราบเท้าเช่นเดิม
อะฮะ
ใช่ครับ ก็เออ เออหลังจากนั้นเขาวางสายไปแล้วผมก็ไม่ได้ตอบไปนะครับว่าผมจะไปหรือไม่ไปแต่ว่า ผมไม่มั่นใจว่าการที่ผมไปแล้ว มันจะ มีอะไรกระทบกับตัวผมไหมแบบไม่รู้ผมจะเป็นไงบ้างถ้าผมไปอะไรเงี้ยครับ จริงเรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้
ไม่ไม่
ถ้าคือถ้าผมไป ไปแบบไปคุยกับเขาไป ไปขอ ไอ จี ไปขอ ไลน์หรืออะไรพวกเนี้ย คือผมก็ คงจะรู้สึกว่าผมผิด
คือกัสกัสยืนยันว่ากัสพอจะ
ถ้าย้อน
save ตัวเองพอสมควรเหมือนกันเพราะว่าเรารู้ว่านี่คือของเพื่อน
ใช่ผมผมใช้คำว่าผมกลัวเลยดีกว่าผมเลย
เออ
ตั้งใจที่จะห่างแล้วก็ save ตัวเองมากเพราะผมไม่อยากให้เกิดการเข้าใจผิด
อ่าฮะ
หลังจากนี้เราพร้อม
ตอนที่เขานั่งอยู่ในนั้นอะเรา มีการคุยหรือพูดอะไรกับเขาบ้างไหมน้องผู้หญิงอะ
เออมี
มีคำอะไรที่เราแบบ มัน มั่นใจว่าเราพูดกับเขาแค่คำเนี้ย
อืมมีเป็นการคุยที่เขาคุยกับเพื่อนผมด้วยแต่โต๊ะมันเล็กอะครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าค่ะ
คุยกับเพื่อนผมด้วยแล้วก็คุยกับผมด้วยซึ่ง เขาถามว่าเออคนนั้นไม่มาเหรอผมก็ยังถามคำถามซ้ำกับเพื่อนผมว่าเออไม่มาเหรอเพราะว่าผมคิดว่าผมอยากเจอด้วยซ้ำเพราะว่ามันผ่านมาสามสี่ปีแล้วคิดว่า
อืมอืมอืม เรื่องมันนะ
มัน <laughs> เรื่องมันมันลืมไปแล้วอ่ะ
อ่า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 มันจะเคลียร์ได้อืม
ใช่ครับอยากอยากเจอเผื่อเผื่อได้คุยด้วยซ้ำคือในในมุมผมนะ
อืมอืม แค่
อ่าฮะ
ใช่
ประโยคนี้นอกนั้นมีไหมที่เราอ่ะคุยหรือทักคำพูดอะไรไปกับน้องผู้ห
ประโยค
ไม่ไม่มีแบบมึนเมาแล้วแบบเผลอเลอแบบ
ญิง อ่า
ไม่ไม่มีครับ
เออแบบอะไรไม่มี
ไม่มีครับไม่มี
ชนแก้วมีชนแก้วไหมคะ
ตอนนั้นไม่มีแก้วนะ
<laughs>
เป็นหนาว
<laughs> ล้วนๆนะ
แปลแปลว่าจริงๆแล้วเรามั่นใจมากว่าสถานการณ์ของวันที่สิบห้าที่เกิดไม่มี
ไม่มีอะไรแน่นอนซึ่งเพื่อนที่ผมอยู่สองคนก็ ยืนยันครับ
อืม
ใช่ว่าไม่มีเพราะเขาเขาเขาก็รู้เรื่องก่อนด้วยเพราะฉะนั้นเขาเขาแบบชัวร์ยืนยันกันยังไง
การการยืนปฏิกิริยาเออยืนยังไง
ผมยืนอย่างนี้อ่าเป็นโต๊ะอย่างนี้นะผมยืนอย่างนี้แล้วก็เพื่อน
คนในโต๊ะมีกี่คน
มีสามคนครับ
อ่ะโอเค
อ่า
ผมยืนอย่างนี้เพื่อนผม ยืนอย่างนี้ อีกคนยืนอย่างนี้
อ่ะ
แล้วน้องเขาก็เดินเข้ามาตรงนี้
อ๋อเขาอยู่ข้างเรา
อ่าอยู่ข้างเรา
แล้วก็พูดกับเพื่อนผมอย่างนี้
อ๋อ
อ่าฮะ
ใช่ครับแต่ผมก็ไม่ได้ใกล้กันนะผมก็ห่างกันใช่
คือเขาอ่ะยืนอยู่ข้างเราแหละแต่ว่าไม่ได้มี
ประมาณนี้ ใช่ครับใช่
สมมุตินะคะมุมที่คนอื่นจะเห็นสามารถทำให้คิดได้ไหมว่าใกล้ชิด
ผมว่าไม่มีนะเพราะว่ามันก็เพราะว่าก็มีคนที่มา
อ่ะสลับที่ไม่
มา มาโพสต์ด้วยว่าเขาอ่ะ เขาคุย เขาเล่นกับเพื่อนผมคนเนี้ย
อืม
คนที่ เออเขาเขาเห็นนะว่า
อืม
เออมันไม่ได้มีไม่ได้ใกล้ไม่ได้อะไรเลย
อ่ะแปลว่าแปลว่าวันที่สิบห้าชัดเจนว่า
ใช่ครับใช่
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
แต่ณตอนเนี้ยคือ
ใช่ใช่ผมแล้วผมเชื่อว่า ทางคนโพสต์ครับเขาก็
อืม
รู้ว่าผมไม่ ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่ยุ่งกันเลย
ตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวนะ
ในเมื่อเขารู้แล้ว
หมายถึงตอนนี้รู้แล้วตอนนี้เขารู้แล้ว
แล้วทำไมเขายังโพสต์
หรือ
หรือรู้ตั้งแต่ก่อนที่จะโพสต์
หรือว่ารู้ตั้งแต่
จริงๆเพื่อนผมอะ
อธิบายไป
อธิบายหมดแล้วใช่ใช่
อ่า
ไม่แต่ตอนที่กันเมื่อกี้กันบอกว่ากันก็อธิบายเพื่อนก็อธิบายแต่เขาก็ยังไม่เชื่อ
น่าจะน่าจะไม่ฟังครับตอนนั้นน่าจะแบบ
แต่ตอนนี้เขารู้ แต่ตอนนี้ฟังแล้ว
ตอนนี้ ฟังแล้ว <chuckles> เขาน่าจะมั่นใจแล้วครับว่าโอเคเรื่องนี้
หรือยัง
กันไม่ผิด
ผม ผมไม่ผิดแล้วก็ให้เกียรติจริงๆใช่ครับ
แล้วด้วยความที่ตอนนี้
<clears throat> ในส่วนของตัวผมเนี่ย ผมผมผมคงไม่ไปอะไรกับเขาแล้วครับ
อ่า
ใช่
ก็ไม่เอาผิด
เพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมัน มันได้เสียหายไปแล้ว ถึงผมจะไปทำอะไรเขา มันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของทางบริษัทผมครับ เพราะว่าเขาก็เสียหายค่อนข้างเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ่อ พรีเซนเตอร์ อีเวนต์ ซีรีส์ เอ่อ ลูกค้าซีรีส์ แล้วก็ fan meeting ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย คือทุกอย่างมันมีการ มันมีการเลื่อนแล้วก็มีการยกเลิกด้วย ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ ผมก็รู้สึกเสียใจกับทางบริษัทครับ แล้วก็เอาจริงเรื่องนี้มันผมเสียใจกับทางครอบครัวผมด้วยนะครับ เพราะว่า ผมก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งครับที่ เป็นเสาหลักของครอบครัว ใช่ครับ มันคือการคุยเล่น ใช่ครับ
แสดงว่าเมื่อก่อนก็สนิทกันมาก
มันรู้สึกไงมันเรื่องมัน
ก็
ก็จะคุยกันได้
ในในซีรีส์มันก็สนิทกันทุกคนครับ ก็พอรู้นิสัยใจคอกันว่า เราจะพูดอะไรกันได้หรืออะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
พอมีเรื่องวันนั้นก็เลยห่างกันไป
ใช่ครับ พอพอมันไปกระทบจิตใจของของทางเขาครับ ผมก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยครับ ผมก็เลือกจะขอโทษ แล้วก็เกิดการบล็อก แล้วก็ผมก็ ทั้งโทรทั้งเปลี่ยนช่องทางในการติดในการที่จะขอโทษ แล้วก็ไม่ไม่สำเร็จนะครับ ผมก็เลยให้เพื่อน สนิทของผมทั้งเขาผมและเขาในซีรีส์เนี้ยถึงประมาณมากกว่า สองสาม คนนะฮะ เพื่อที่จะติดต่อเขาให้หน่อย ถึงขอโทษแล้วไม่สำเร็จ ก็อย่างน้อยนัดเจอกันไหม เคลียร์กันไหม จะทำอะไรผมด้วยความโกรธก็ ก็เอาเลย แต่ว่า ผมไม่ แบบไม่อยากตัดเพื่อนนะครับ เพราะผมมองว่าเรื่องพวกนี้คือเพื่อนมันสำคัญกว่า
แชทอะมันตั้งสามปีแล้วเขายังเก็บเอาไว้อยู่จนถึงทุกวันนี้เออเพื่อรอเวลาให้เราพลาดแล้วก็
เหมือนเขาแบบแคปเก็บไว้เลย
ปุ้ง เออ
ผมไม่ทราบความคิดเขาเหมือนกันนะครับ แต่ในส่วนตัวผมเนี่ยคือแชทของผมเขาหายไปนานแล้ว <chuckles> ผมไม่รู้แล้ว ผมไม่มีเหมือนกันว่า ผมก็อยากไปดูว่าผมผิดพลาดอะไรเยอะมากน้อยแค่ไหนเหมือนกัน
อืม
ใช่ครับ
อ่ะแต่ในเมื่อวันนี้เขาเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้นก็คิดว่าจะมีทางที่จะกลับมาเคลียร์กันแล้วว่าเออคุยกันได้ไหม
ตรงเป็นแรงผู้ชาย
จะคลี่คลายไปกว่านี้ไหม
ในส่วนตัวผมอะ ก็ยังมองเขาเป็นเพื่อนเสมอครับ แต่เรื่องมันก็เสียหายไปเยอะครับ มันไม่ได้เสียหายแค่ผม เอ่อ แล้ว แล้วบางทีคือจริงๆแล้ว ผมอยากออกมาชี้แจงเรื่อง เรื่องที่ ที่มัน มันเกินจริงไปด้วยครับ ครับ ที่บอกว่าผมยังไม่เลิก
พฤติกรรม
พฤติกรรมแบบนี้ ซึ่ง พฤติกรรมแบบนี้คืออะไรก่อน ถ้าเป็นเรื่องนั้นก็คือไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็ มันก็ไม่จริงครับ แล้วก็อย่างเรื่องที่ผมไป มีอะไรกับแฟนเก่าเพื่อนนี่ผมไม่เคยนะฮะ คือ เวลาผมจะคุยกับใครจีบใครอย่างเงี้ย ผม ผมจะถามก่อนเสมอว่ามีแฟนอยู่หรือเปล่าถ้ามีผมไม่เคยยุ่ง
อืม อืม
ครับใช่ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ ของเพื่อนด้วยซ้ำของใครก็ตามผมก็ไม่ยุ่งครับ ใช่แล้วเพื่อนสนิทผมรอบข้างทุกคนจะรู้นิสัยผมว่าเป็นยังไงผมเต็มที่แล้วเต็มร้อยกับเพื่อนเสมอ
ถ้าวัน
การหลังจาก
ถ้าวันนี้เขาจะขอเคลียร์เคลียร์ไหมคะ อ้าว อ่ะคือที่ผ่านมาเราอยากเคลียร์แต่พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเรายังอยากเคลียร์อยู่ไหม
อืม วันวันจริงๆอะครับก็วันแรกๆสองวันแรก ผมก็ ยังยังอยาก
พยายามเคลียร์มาตลอด
ยังอยากเคลียร์อยู่นะ แต่พอหลังจากนั้นมันเรื่องมันใหญ่ครับแล้ว ผมไม่ได้ออกมาพูดผมไม่ออกมาชี้แจงอะไรเลยแล้ว ผมก็ได้เข้าไปอ่านในโซเชียลครับว่าคนมองไปผมไปในทิศทางที่ มัน มันไม่ใช่เป็นความจริงครับผมอ่านแล้วมันก็เจ็บอะครับ ใช่แล้วผมก็ ก็อดทน ไม่ได้ทำอะไรเลยครับจนตั้งแต่วันที่สิบหกจนวันนี้ยี่สิบแล้วครับก็ สามสี่ วัน ก็ ก็ทั้งเจ็บแล้วก็อึดอัด
มีร้องไห้บ้างไหมเนี่ยครับ
แล้วครอบครัว
เมื่อวาน
แล้วครอบครัวคุณแม่
เขาให้กำลังใจอย่างเดียวครับ ใช่ๆ
การแล้วหลังจากนี้เราเราพร้อมที่จะรับมือไหมเราไม่รู้หรอกว่าอนาคตข้างหน้ามันจะมีแชทหรืออะไรหลุดออกมาอีกอะ
เห็นแต่เก่า
ครับหมายถึงว่า
มันเราจะพร้อมรับมือกับมันไหมกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอะเราไม่รู้หรอกว่าการให้สัมภาษณ์ครั้งเนี้ยมันอาจจะทำให้เขาไม่พอใจก็ได้หรืออะไรเงี้ย
อาจจะมีอะไรขึ้นมาอีก เออเขาอาจจะโต้กลับมาอีกอย่างเงี้ย
เออ พร้อมไหมที่จะรับมือกับ
ก็ผมรู้สึกว่าผมไม่ไม่มีอะไรแล้วนะ
เออ
ใช่ครับไม่
ขอคำถามสุดท้ายแล้วนะ
ผมไม่เคยมีปัญหาเรื่องนี้ด้วยผมไม่เคยมีปัญหากับใครครับ
คือเราเรายืนยันว่าหลังจากเนี้ย ไม่มีใครเอาอะไรมาแฉเราได้
ไม่มีนะครับเพราะเรื่องผิดศีลธรรมหรือทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องนี่ผมก็ไม่เคยทำครับ ใช่ใช่เอ่อแล้วอันนี้ สุดท้ายแล้วผมอยากจะขอบคุณ คนที่ให้กำลังใจผมแล้วก็รักผม ถึงสถานการณ์ตอนเนี้ย มันจะเป็น สิ่งที่ผมเชื่อว่ามันยากสำหรับ <chuckles> ทุกคนมากที่ ที่ยังคงเชื่อมั่นในตัวผม ใช่ผมผมขอบคุณจากใจมากๆครับที่ยังอยู่ข้างๆกันอยู่
แล้วแล้วกับคนที่มองเราแบบเปลี่ยนเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเราอยากจะบอกอะไรกับ
ใช่ ครับก็ ก็สำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับ ผมก็ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดใครได้ แต่ผมก็อยาก บอกเอาไว้ว่าอยากให้ทุกคนได้ลองฟังความทั้งสองด้านก่อนแล้ว ค่อย แล้วค่อยตัดสินใครสักคนหนึ่งอะครับใช่ครับผม
โอเคค่ะ